สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาไทย By ครูเจนกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการอ่านวันเดือนปีแบบไทยค่ะ ตัวเลขไทยเป็นอักษรตัวเลขที่ใช้แสดงจำนวนนับในภาษาไทย ประดิษฐ์ขึ้นโดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โดยดัดแปลงมาจากตัวอักษร และมีต้นกำเนิดมาจากอักษรเทวนาครีของอินเดีย เช่นเดียวกับเลขอาราบิก ซึ่งจะมีเลขทั้งหมด 10 ตัว คือเลข 1 ถึงเลข 9 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการอ่านตัวเลขไทยในอดีต เลข 1 อ่านว่า เอก เลข 2 อ่านว่า โท เลข 3 อ่านว่า ตรี เลข 4 อ่านว่า จัตวา เลข 5 อ่านว่า เบญจะ เลข 6 อ่านว่า ฉอ ช่อ หรือ ฉะ เลข 7 อ่านว่า สัปตะ สัต หรือ สัตตะ เลข 8 อ่านว่า อัด เลข 9 อ่านว่า นบ ต่อไปเราจะมาดูข้างขึ้นข้างแรมกันนะคะ ข้างขึ้นเป็นช่วงที่เกิดขึ้นระหว่างคืนเดือนมืด จนถึงคืนวันเพ็ญ โดยใช้ด้านสว่างของดวงจันทร์เป็นตัวกำหนด ซึ่งแบ่งออกเป็น 15 ส่วน เริ่มจากขึ้น 1 ค่ำจนถึงขึ้น 15 ค่ำค่ะ ส่วนข้างแรมเป็นช่วงที่เกิดขึ้นระหว่างคืนวันเพ็ญจนถึงคืนเดือนมืดอีกครั้ง โดยใช้ด้านมืดของดวงจันทร์เป็นตัวกำหนด ซึ่งแบ่งออกเป็น 15 ส่วนเหมือนกัน เริ่มจากแรม 1 ค่ำจนถึงแรม 14 ค่ำถึงแรม 15 ค่ำนั่นเองค่ะ ในส่วนของปีนักษัตรก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 12 ปีนักษัตรด้วยกันค่ะ เริ่มจาก ชวด ปีหนู ฉลู ปีวัว ขาล ปีเสือ เถาะ ปีกระต่าย มะโรง ปีงูใหญ่ มะเส็ง ปีงูเล็ก มะเมีย ปีม้า มะแม ปีแพะ วอก ปีลิง ระกา ปีไก่ จอ ปีหมา และกุล ปีหมูค่ะ การอ่านวันเดือนทางจันทรคติ และการเขียนวันเดือนทางจันทรคติ ประกอบด้วยตัวเลข 3 ตำแหน่ง ดังนี้ เรามาดูเครื่องหมายที่อยู่ตรงกลาง มีชื่อเรียกว่า เครื่องหมายอังคั่นเดี่ยว ซึ่งเป็นเครื่องหมายวรรคตอนที่นิยมใช้ในสมัยโบราณ ส่วนตัวเลขตำแหน่งที่ 1 หมายถึง วันทั้ง 7 วัน เลขตำแหน่งที่ 2 หมายถึง เดือนตามจันทรคติ มีทั้งหมด 12 เดือน ส่วนเลขตำแหน่งที่ 3 ซึ่งสามารถมีได้แค่ที่เดียว ถ้ามีข้างบนจะไม่มีข้างล่าง ถ้ามีข้างล่างจะไม่มีข้างบน ส่วนตัวเลขข้างบนเครื่องหมายอังคั่นเดี่ยว หมายถึงข้างขึ้น และส่วนตัวเลขที่อยู่เครื่องหมายอังคั่นเดี่ยว หมายถึงข้างแรมนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูเลขตำแหน่งที่ 1 ซึ่งหมายถึงวันทั้ง 7 วัน เลข 1 แทนวันอาทิตย์ เลข 2 แทนวันจันทร์ เลข 3 แทนวันอังคาร เลข 4 แทนวันพุธ เลข 5 แทนวันพฤหัสบดี เลข 6 แทนวันศุกร์ และเลข 7 แทนวันเสาร์ค่ะ ต่อไปเลขตำแหน่งที่ 2 ซึ่งหมายถึงเดือนทั้ง 12 เดือน เลข 1 หมายถึงเดือนอ้าย ซึ่งแทนเดือนธันวาคม เลข 2 หมายถึงเดือนยี่ ซึ่งแทนเดือนมกราคม เลข 3 หมายถึงเดือน 3 ซึ่งแทนเดือนกุมภาพันธ์ เลข 4 หมายถึงเดือน 4 ซึ่งแทนเดือนมีนาคม เลข 5 หมายถึงเดือน 5 ซึ่งแทนเดือนเมษายน เลข 6 หมายถึงเดือน 6 ซึ่งแทนเดือนพฤษภาคม เลข 7 หมายถึงเดือน 7 ซึ่งแทนเดือนมิถุนายน เลข 8 หมายถึงเดือน 8 ซึ่งแทนเดือนกรกฎาคม เลข 9 หมายถึงเดือน 9 ซึ่งแทนเดือนสิงหาคม เลข 10 หมายถึงเดือน 10 ซึ่งแทนเดือนกันยายน เลข 11 หมายถึงเดือน 11 ซึ่งแทนเดือนตุลาคม และเลข 12 หมายถึงเดือน 12 ซึ่งแทนเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ